สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องตะเวนกำลังสิตกดิน ตอนนี้ห้าโมงเนาะห้าโมงกว่าก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว ซุมื้อนี้ค่ำไวพี่น้องยามหนาว อากาศหนาวอากาศเย็นกลับมาเยือนอีกแล้ว ลมเนาะมื้อนี้ลมแห้งแห้งเลยบ้านนายามแลง กำลังจะเดินไปบ้านลุงเลิน หมู่บ้านชนบทพี่น้องแถวบ้านนอกเฮาเสมอส่วนใหญ่ก็นิยมกันเฮ็ดบ้านปูนสั้นเดียวเนาะและบ้านไม้ก็บ่ค่อยมีแล้วมีแต่บ้านปูนค่ำมาแล้วก็แห้งอากาศหนาวอันที่เห็นนี่คือเหล่าเข่าเด้พี่น้องนี่สามหลังติดกันนี่คือเหล่าเข่าจักเจ้าของเพิ่นไปใส่เบิดแล้วบ่ได้มาตั้งโดนพี่น้องปกติเพิ่นนั่นเก็บหมักแตงฮู้บ่ว่างัวเขาลักเข้าสวนหมักแตงเพิ่นจนเบิดคนบ่อยู่เพิ่นลืมปิดหัวปิดประตูงัวเขามากินจนเบิดเหลือแค่นี้จักเพิ่นเก็บขายได้จักจักร้อยจักบาทหางก็เก็บบ่กี่เทื่องัวเข้าสวนแตงลุงเลินอันนี้เพิ่นปลูกไม้เนี่ยเนาะก็งามก็หยังอยู่ โอ้มันมีหมากอยู่เด้พี่น้อง นี่ แตง เก็บก่อน นี่ อุ้ยไก่เจาะ มีหมากอยู่ นี่ อันตรุ่นรุ่นก้อนนะเบิดแล้ว งัวเข่า นี่ แตงพี่น้อง แต่เป็นบ่ค่อยหลายมันล้มแหละยอดมันกูด เพิ่นก็พอได้เก็บขายอยู่ ได้กินแน่เก็บขายแน่ ส่วนใหญ่ก็คนแถวบ้านนี่แหละ มีคนซื้อเพิ่นก็เก็บขายเนาะ อันนี้ ปลูกรุ่นหลัง เบิ่งเนี่ย อันไก่ได้กินนี่ ไก่กิน ไก่เขาแล้วมันสับ อืม ก็มีอยู่นี่ ท่านผู้ชม ปีนี้คือสิบ่ปานใดเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็มันลมอากาศหนาว ปลูกประเภทมักถั่วมักแตงนี่บ่ค่อยปานใดเด้ คือจังซี่น่ะมันสุดยอดเลยพี่น้องนี่ มันบ่ขึ้นสูงซ้ำ เนาะ เบิ่งแน่ไก่กินนี่เห็นบ่ ไก่สับ ตะนางบ่ดีเนาะ มันสับมุนหมดแล้ว อืม อืม ไก่สับเบิดหน่วยหน่อยมัน นี่ เบิ่งแน่ เห็นแต่ห้อยไก่สับ เบิ่งแน่นี่ ไก่มันกินสิเบิดแล้วนี่ เจ้าของก็บ่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านเนาะ ลุงเลินแล้วก็ไปเฮ็ดงาน แต่ละมื้อ ดูท่านผู้ชม ไก่จ้อกินเบิดแล้ว บ่แม่นหนูเด้พี่น้องไก่ ไก่มันเข้าสวน เห็นแต่ห้อยมันสะ เบิ่งแน่หัวนี่ บ่ได้เฮ็ดดี มื้อนี้ยายมาแล้วบ่อยู่ เรากลับบ้านแม่เพิ่น แม่เพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะ น่าสิอยู่แต่ลุงเลิน ลุงเลินแต่ละมื้อก็ไปเฮ็ดงาน โพดโพว่าลมพี่น้อง ค่ำมาแห่งกะลมแฮง อากาศหนาวอากาศเย็นอีกแล้ว เสียงลม เป็นตาย้านคัก มักทันอยู่นี่ล่นเบิดแล้ว ทำอะไรกินเจ๊แล่
หาไก่
สังหารไก่อีกแล้วพี่น้องบ่มีแนวกิน
มันหนาวจะกินไปหากินยาพี่น้องเอ้ย เนี่ยตั๊กแตนกับบ่ค่อยได้
นี่แหละแนวกินนางก็แตกสวดๆแถวใต้ตารางเถียงเนี่ย เออ นางก็เลยสังหารไก่ บ่มีแนวกินจักสิไปหาหยังพี่น้อง บ้านเฮาจังซี่ล่ะ ดีแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
หาเยี่ยงเขียดมันก็บ่ฮอดมันลงบ่ได้ หนาวค่ะค่ะ
เมื่อวานนี่ไปขุดได้กบสามตัวเขียดก็ได้หลายเติบอยู่ประมาณกำสองกำนี่ล่ะ อืม
มันหนาวเลยเนาะมันบ่ได้
อืม ช่วงนี้อากาศหนาวไปหาหยังก็ยากอยู่ เขียดมันบ่ออกเด้คันไปเยี่ยงเขียด ถ้าอากาศร้อนๆน่ะไปเยี่ยงเขียดสิได้อยู่
ยังตั๊กแตนยังบ่ได้
เยี่ยงตั๊กแตนก็บ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีคนไปปานใด
เอา มันเป็นก็เลยต้องฆ่าไก่ เดี๋ยวไปได้พี่น้องต้มไก่ อ่า
ค่ำมาพอแห้งกันหนาว
ลงมาดีแหละ
โพดโพว่าลมพี่น้องเบิ่มเบิ่มเสียงลมนี่นั่น อืม
คืนกับเที่ยงวุ่นวุ่น ตลอด
ถ้าหนาวนะ อยู่ยาก สังเกตเบิ่งเถียงนี่เป็นหยัง ลมเข้าทุกพื้นที่ ซ้ำสิหนาวตุ่มพรมสองผืนก็บ่อุ่น เวลาหนาวเนาะ
ลม
เบิ่งแหน่พี่น้องเสียงลมนะ
หนาวเหิงขนาดละฮะโก
อืม ค่ำมาบ่บ่แม่นว่าสิเซาลมเด้ ค่ำมาพอแห้งก็ลม
มันเขาแห้ง
สิมาพอไซยังพากันไปตีบอลเล่อยู่ในบ้านอยู่
ไก่นี่แหละวันนี้
อันนี้ก็สิเป็นเทียงนาเจแหล่พี่น้อง แต่เอามาคุงนางดกเด้ มาคุงนาง อันนี้ก็สิว่าเถียงนาก็แม่น สิว่าบ้านก็แม่นพี่น้อง บ้านอีหลีของนางก็อยู่ในหมู่บ้านพุ่นล่ะ ส่วนใหญ่เสมอเขาเจ้าก็ออกมาอยู่ตามไร่ตามนา เนาะ นี่เล่าเขาของนาง เล่าใส่เขา ปีนี้นางก็หมานเด้ บ่แม่นได้สองร้อย กว่าสอบบ่ มื้อนี้พี่น้องค่ำมาแห่งกะลม ลมหนาวอากาศเย็น อันนี้ก็จะเป็นเถียงนายายลี แต่เพิ่นก็ ออกมาอยู่พี่บ้านเพิ่นก็มีอยู่บ้านเพิ่นละล่ะ เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่ไข่
โอ้ยปกุ้งกินแล้วได้รีบไปเบิ่งหมอลำแล้ว
เอา หมอลำใส่
แจกเขาคนน้ำพ่อข้า เรื่อง
ยายลีบ่อยู่ยายลีไปเบิ่งไปฟังลำเออ ไปจองนาห้านไว้เตเว่น เนาะผู้ใดอยู่บ้าน ชายแดนแม่น้ำโขงพุ่นน่ะ
พูดใจ แล้วพอสิว่าไป
ยายลีเด้อเคลื่อนแฟนคลับตัวยงเด้อพี่น้องหมอลำ อยู่ไสก็ไปเออ เนาะกับทีมงานเพิ่นแหละรถเขาเจ้าไปขี่รถเขาเจ้า ไปเตเว่นพุ่นพะนะ
ได้ได้กู้ยังกันล่ะ
คุมักแตง ไปเก็บของอันลุงเลิน ยายลีบ่อยู่ ไปฟังลำ เพิ่นกินข้าวแต่เว้นพุ่นเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น อันนี้ก็คือกี้พี่น้อง กี้ตำหูก เนาะ เพิ่นสิตำหูกรับจ้างบ่ เพิ่นสิตำของเพิ่นเอง นี่ กี้ตำหูกพี่น้องนี่ พ่อใหญ่ไข่เฮ็ดให้ แต่ยังบ่ทันได้ตำหูก อันนี้ก็สิเป็นสวนหญ้าเพิ่นเนาะ ยาสูบยาเส้นเพิ่นต้นใหญ่แล้ว เพิ่นปลูกหมักถั่วหมักแตงพร้อมเด้หมักแตงกำลังเป็นหมาก อยู่นี่ก็ปลูกอยู่สวนบ่มีเพิ่นก็ปลูกพอได้กิน อยู่สองเฒ่าเนาะบ่ได้ปลูกหยังมากมาย ปลูกหลายก็ยากโคตรอีกยากดูแล ปลูกพอได้กินเนาะ ยาสูบยาเส้นเพิ่นก็ต้นใหญ่แล้ว เป็นหมากเลยพี่น้องหมักแตงเพิ่นเป็นหมากน้อยแล้ว อืมหมักถั่วกำลังเป็นหมากกำลังออกดอก ยาสูบ โพดโพลมค่ำมาแห่งกะลมมึงเนี่ยพี่น้อง ต้นไม้ไปลักเก็บอ่าแตงลุงเลิน ยิ่งค่ำยิ่งหนาว เด็กๆพากันตีอันบอลเล่ค่ำแล้วพี่น้องตะเวนตกดินเรียบร้อยเนาะซิมอนพรไซสาววันพ่อน้องเหมยป้าบมันลม
ให้อยู่ทั้งเครื่องนี่นะได้เปรียบเลยเนี่ยถามว่าดี
ป้าบ อะไรพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี